แบบที่คุณถามผมเลยอ่ะ
อ่ะฮะ
อ่าว่าคุณจะชอบผมไหม
ชอบ
อ่ะแล้วถ้าอย่างนั้นคุณจะไปมีคนคุยเพิ่มทำไมอ่ะคุณก็มีเพื่อนเพิ่มดิเดี๋ยวผมเป็นให้ทั้งเพื่อนแล้วก็คนคุยเลยอ่ะ
คุณเป็นคนคุยให้ได้จริงๆเหรอ คนคุยคือคุยเพื่อเป็นแฟนนะคุณรู้ใช่ไหมว่าคำว่าคนคุยคือคุยเพื่อเป็นแฟนนะ
ได้ดิ อ้าวแล้วอ๋อเหรออ๋อ ได้ดิ
If you having girl problem, I feel bad for your son. I got a 99 problem, but a bitch ain't one.
คุณพิมพ์มาว่าอะไรอ่ะ
อะไรนะ
คุณอ่านให้ฟังหน่อยเขาพิมพ์มาว่าอะไร
ผมเหรอ
ใช่
ก็ผมอยู่หน้าสภาแล้ว สภาอ่ะ
ขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีก
ข้อความมันหายไปแล้ว
เอ้ยทำไม ขึ้นอีก
ก็นี่ไง ก็เดี๋ยวจะไปแล้วแต่ว่า
เอ้ย
พรุ่งนี้ก็มาใหม่
จริงปะเนี่ย
เอาผมพูดจริงผมเคยโกหกเหรอ
คุณไม่เคยโกหกเลยอ่ะ ถามจริงๆเอาดีๆแล้ว
เอ้ยเปลี่ยนเรื่องดีกว่าคุณก็เดี๋ยวผมจะไปแล้วคุณมีเรื่องเล่าไหมอ่ะเป็นไงบ้างอ่ะช่วงเนี้ย
มีเรื่องเล่าแต่มันยาวอะดิก็ไม่อยากพูดวันนี้ถ้าพรุ่งนี้จะมา
โอ้ยมานี่มานี่มานี่ผมจะนั่งฟังตรงนี้แหละ
ข้างในเขาเดือดกันอยู่แต่มันไม่มีเรื่องอะไรเลย ก็แค่อยากกินเผือกนะ
เอ้ากดผิดเอา
แต่เราตรงนี้จริงๆเหรอไปตรงนู้นสิ
เอ้า โอ้ทำไมจะได้ท่าเลย
เราพรุ่งนี้ไม่ได้เหรอ
เอ้าคุณบอกมีแหละมันมีเรื่องเดียวเองเหรอ
มีหลายเรื่องค่ะ
นี่ไงคุณก็เล่าเรื่องแบบว่าแป๊บเดียวก็ได้
เรื่องแป๊บเดียวเหรอ
แป๊บแป๊บแป๊บคุณขอเวลานอก
โอเค
คิด
เอา
โอเคได้ละ
โอเค
โอ้หิวข้าวอ่ะ
อุ้ยเรื่องอะไรดีนะ
ทำไมเรื่องมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
มันไม่เยอะแต่ว่ามันยาวแล้วมันเป็นเรื่องที่ซีเรียสด้วย
อีกแล้วเหรอซีเรียสอีกแล้วเหรอ
ก็เลยไม่อยากเล่าตอนนี้ไง
อ่ะอ่ะ spoil หน่อยหนึ่งได้ปะ
ไม่เอาอ่ะ
มันซีเรียสขนาดไหนอ่ะ
มัน
มันเศร้าไหม ไม่เหรอ
มัน ไม่รู้อ่ะ
มันดีไหม
มัน ก็ เฉย
เอ้าแล้วมันซีเรียสตรงไหนอะมันก็เฉยๆไม่ใช่หรอ
เออก็อยากให้คุณเล่าบ้างอ่ะ
เรื่องผมเหรอ
เออ
ผมเหรอก็ปกติอะผมไม่ได้อยู่ในนี้เลยผมจะเล่าอะไรอะ
<laughs>
อ๋อก็ได้เล่าก็ได้เมื่อกี้ผมไป เปลี่ยนเสื้อผ้ากับไอฟอร์มาแล้วผมเผ
อืม
ลอฆ่ามันอะก็เลยพามันไปโรงพยาบาล เนี่ยผมมีเรื่องเล่าแค่นี้เลยเนี่ย
อุบัติเหตุที่ว่า ทำไม เฮ้ย Oh my god ก็อยากให้มาฟังไว้ ถ้าพรุ่งนี้มานะ
มันอ๋อคือมันต้องเล่ายาวมากเลยอะแต่ผมอยากรู้แล้วอะดิ
อยากรู้แล้วเหรอ
ใช่อยากรู้แล้วอะ
กลัวรู้แล้วพรุ่งนี้ไม่มา
ทำไมอะ
ก็มัน ไม่รู้
เราก็อยากรู้แล้วว่า
รู้แล้วเสียงจะเปลี่ยนไหมล่ะ
น่าจะไม่นะ
โอเค
<coughs>
อุ๊ยเครียดว่ะเพชร คุณ
ผม
อันนี้คือเรื่องที่ปรึกษานะ
อะไรนะที่ปรึกษาเหรอ
ไม่หมายถึงว่าด้วงเรื่องที่ด้วงจะปรึกษา
เอาปึ๊กโอเคได้ ถึงจะแบบว่าอาจจะช่วยอะไรไม่ได้ก็เหอะ
ไม่เป็นไร คือ คุณคิดว่ายังไง ถ้า
ก็คิดถึงไง
ไม่ ไม่ใช่ คุณคิดว่ายังไงถ้าเพื่อนสนิทของคุณจะมีคนคุย
มีคนคุยเหรอ
อืม
ก็ ไม่ว่าอะไรนะ
รู้สึกว่ามันเป็นไปได้ไหม
มันก็อยู่ที่เพื่อนสนิทผมหรือเปล่า
อ่าฮะ แล้ว ระหว่าง เพื่อนสนิทมีเพื่อนสนิทเพิ่มหรือเพื่อนสนิทมีคนคุยอันไหนแย่กว่า เอ้ยอันไหน
<laughs>
คุณว่าอันไหน จ๊ะ
ก็ต้องเลือกสักอันหนึ่งอะเหรอ
อืมคุณว่าอันไหน สบายใจกว่า
ขอคำถามอีกทีหนึ่งได้ป่ะคุณ
ถ้าคุณมีเพื่อนสนิท เอางี้ด้วงเลยด้วงเลยด้วงกับคุณเพชรโอเคไหม
อ่าอ่า
ระหว่างด้วงมีเพื่อนสนิทเพิ่มหรือด้วงมีคนคุย คุณว่าแบบไหน ที่เราจะแบบ ไม่น่าอึดอัด เอ้ยอะไรวะเนี่ย
แต่มันก็ไม่ได้อัดขนาดนั้นไหมอ่ะ
ขนาดนั้นปะไม่ขนาดนั้นใช่ปะ
มันก็ไม่ก็ มันก็น่าจะไม่ขนาดนั้นหรอก
อ่ะแล้วแบบไหนอะแบบไหนที่ไม่ขนาดนั้นน่ะ
ไม่รู้อ่ะผมยังไม่เคยเจอแบบนั้นอ่ะ
คือด้วงไม่อยาก
ไม่รู้อ่ะ
เอาง่ายๆด้วงไม่อยาก
ไปไหนอ๋อ อ๋อโอเค
ไม่รู้เอ้ย คือเอ้ย
อ่ะแล้วถ้าเกิดผมถามคุณกลับอ่ะ
อ่ะ
แบบที่คุณถามผมเลยอ่ะ
อ่ะฮะ
อ่าว่าคุณจะชอบผมไหม
อันนั้นจะไม่ใช่คำถามที่ด้วงถามหรือปะ
เอาก็ผมถามว่าคุณก็ตอบดี
ว่า
ก็เมื่อกี้ผมถามไปแล้ว
คุณจะฟังคำตอบเหรอ
ก็ใช่ไงผมจะฟังคำตอบ
ชอบ
อ่ะแล้วถ้าอย่างนั้นคุณจะไปมีคนคุยเพิ่มทำไมอ่ะคุณก็มีเพื่อนเพิ่มดิเดี๋ยวผมเป็นให้ทั้งเพื่อนแล้วก็คนคุยเลยอ่ะ
คุณเป็นคนคุยให้ได้จริงๆเหรอ คนคุยคือคุยเพื่อเป็นแฟนนะคุณรู้ใช่ป่ะว่าคำว่าคนคุยคือคุยเพื่อเป็นแฟนนะ
ได้ดิ เอาแล้วอ๋อเหรออ๋อ ได้ดิ
ได้จริงเหรอ
เอาทำไมอ๋อ
เราไม่กลัวว่าถ้าเลิกสมมุติว่าแบบเข้ากันไม่ได้เลิกคุยกันไปแล้วมันจะเป็นเพื่อนกันต่อไม่ได้เหรอ
ไม่นะคุณคิดว่าผมจะเป็นแบบนั้นเหรอก็ไม่รู้อ่ะเออ
ก็ไม่รู้ไง
ก็ไม่รู้แหละแต่เป็นให้ทั้งสองแหละผมไปดีกว่าไม่คุยกับคุณละ
จริงปะเนี่ย เดี๋ยว
ไม่อ่ะผมจะไม่คุยกับคุณละไปดีกว่า
เพชร เอาทำไมอะคุณเป็นคนคุยให้เราได้เหรอไม่ฟังก่อนหยุด เคยนึกว่าเป็นได้แค่เพื่อนไง
เฮียคุณต้องตอบว่าไงดีวะเนี่ย ก็ผมบอกว่าเป็นได้ก็เป็นได้ไงคุณ
เอา
ไม่แต่ถ้าเกิดคนที่คุณบอกอ่ะคนที่คุณบอกผมว่า จะเป็นคนคุยคุณหรือว่าเป็นเพื่อนสนิทคุณอ่ะ
อืม คือตอนเนี้ย คือตอนเนี้ยช็อกไปเลยอะ
ช็อกเลยเหรอ
ช็อกดิ
แต่ผมคุยไม่เก่ง
คุณเป็นคนคุยร่วมได้เหรอ ชอบด้วงหรือปะ
<laughs>
อะไรอะผมยังตอบเลยอะ
ก็เดี๋ยวมาตอบพรุ่งนี้ได้ไหมอะ
งั้นรอคำตอบก่อนโอเคปะ
โอเคได้แล้วผมขอ
งั้นทุกอย่างตอนนี้ต้องโฮไว้ก่อนเลยนะ
ตอบพรุ่งนี้ อ่ะคุณจะไม่ลืมเรื่องนี้เหรอ
เราจะลืมทำไมอะ
เออก็จริงอ่ะ ว่าแต่เพื่อนคุณเป็นใครฮึ
ก็ว่าครั้งนั้นที่เคยบอกชื่อไปไงจำชื่อได้ไหมเนี่ยวันนั้นที่บอก
พาผมไปรู้จักบ้างนี่
เออก็ไม่รู้จักกันก็ทีแรกคือแบบโอ้มันมีเรื่องหลายอย่างที่อยากจะอธิบายมากเลยแต่คุณจะไปแล้วอ่ะ
อ๋อไม่อะก็ถ้าเกิดว่าคุณชอบเขาคุณก็คุยกับเขาก็ได้นะผมก็ไม่ได้อึดอัดอะไร เดี๋ยวจะให้ผมเป็นที่ปรึกษา
ไม่ เราคุยกันได้ด้วยเหรอ
แล้วนี่เราไม่คุยกันอยู่เหรอ
ไม่เป็นคนคุยอะแล้วทำไมไม่เห็นส่งสัญญาณอะไรเลยอะใครจะไปรู้อ่ะ
แล้วเป็นคนคุยนี่คือเป็นยังไงอะคุยแบบก็เราก็เราก็คุยกันอยู่ทุกวันไม่เกือบทุกวันไม่ก็นานๆที
คุย ไอ้คน ก็ใช่หมายถึง เพื่อนสนิทอะมันจะอยู่มันก็คือแบบว่า มันอยู่ไปตลอดถูกป่ะแต่คนคุยอะผ่านเข้ามาศึกษากันแล้วถ้าไม่ work ก็เลิกคุยแล้วก็หายไปเลย แต่ถ้า work ก็เป็นแฟน
อ๋องั้นเป็นเราเป็นเพื่อนสนิทกันดีกว่าวะคุณ
ก็นั่นไงก็คือคิดคือไม่อยากให้เสียไปแต่ก็ อ้าปวดหัวเพชร ทำไงดีอะ
งั้น
แล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเพชรพัฒนากับด้วงได้เหรอ
คุณมีคนคุยดีกว่า คุณมีคนคุยดีกว่า
เอาแต่เมื่อกี้บอกชอบไปแล้ว ทำยังไงอะแล้วมาถามทำไมอะ ฮะ
เออว่ะ ก็ มันกระทันหันน่ะ
โอ้โหแล้วเลือกถามซะแรงเลยทำยังไงอะ ไอ้บ้านี่
ถ้างั้นคุณก็มีคนคุยไม่ได้หรอกงั้นก็ ไปดีกว่า
มีคนคุยไม่ได้ด้วยเหรอ
ได้ไงอะคุณชอบผมไม่ใช่เหรอ
<laughs> ถามทำไมเนี่ย
ไม่รู้ว่าผมสบายใจแล้วไปดีกว่า
แล้วเพชรไม่ยอมตอบด้วยนะเว้ย
ก็เพชร ก็เพชรตอบพรุ่งนี้อ่ะ
พรุ่งนี้นะรอนะ
ได้เลยครับ ไปจริงๆอะนะ ไม่อยู่ต่ออีกหน่อยเหรอ
อยู่ต่ออีกหน่อยไหม อะไรนะงงอะ คือยังไงนะ
เอาจริงว่าคุณเนี่ยถ้าเราเป็นคนคุยกันเราตายเว้ยเชื่อผมดิ
งั้นเราจะเป็น อุ้ยทำยังไงดีอะ
ก็ถ้าเกิดคุณจะมีคนคุยเดี๋ยวผมเป็นให้แต่ถ้าเกิดคุณจะมีเพื่อนสนิท ไม่ให้มี
ถ้าจะมีคนคุยคุณจะเป็นให้
ใช่แบบ เออใช่
แต่ถ้ามีเพื่อนเพิ่มไปมีเพื่อนสนิทอีกคนไม่ให้มี
ใช่แต่เราจะเป็นคนคุยกันแบบคุยนานๆอะ เปล่าวะกูอธิบายถูกเปล่าวะ คุณงงปะผมก็งง
ไม่งง
อ๋อ คือไม่เข้ามาเจอไม่ได้เลย
ได้ มันได้อยู่พักใหญ่ๆเลยนะ
คุณเหงาเหรอ
ไม่มัน
คุณอยากมีแฟนเหรอ
บังเอิญ มันบังเอิญเป็นคนนี้ที่ มันเป็นพี่คนนี้อ่ะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรอะคุณอยากมีแฟนเหรอ
ก็ไม่อยากให้สถานะมันซ้อนเป็นเพื่อน ก็เลยมาถามว่างั้น
อ๋อคุณก็เลยจะเอาไปเป็นแฟนเลยว่างั้น
ก็ศึกษาดูถ้า work ก็ work ไอ้ถ้าไม่ work ก็หายไปเลยไง
ฮ่า
มันก็อยู่ได้มาตั้งนานนะถูกปะล่ะ
ก็ถูก
แต่พอมันเป็นพี่คนนี้อ่ะก็อยากเล่าให้ฟังอ่ะ
ทำไมอะพี่คนนี้เขาแบบว่า คือยังไงอะคุณชอบเหรอ
เคยชอบเมื่อนานมาแล้วแบบว่าแบบ
อ๋อ
ปลื้มมาตั้งแต่ตอนไอ้โจ๊กอยู่อ่ะ
ไม่ถ้าอย่างนั้นนะคุณก็คุยกับเขาว่าได้
เอาแล้วที่คุณพูดเมื่อกี้อ่ะ
คุณลืมมันไปก็ได้นะ
ไม่ ไม่อยาก
ไม่เดี๋ยวผมเป็นเพื่อนดีกว่าผมเป็นเพื่อนให้คุณดีกว่าวะ
ทำไมอ่ะ
คุณก็ลองเปิดใจคุยกับเขาดู
แล้วที่พูดเมื่อกี้อ่ะ
บอส
พี่ไฮ
บอสทำอะไรอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับใครอะเพชรเหรอ
ครับผมเพชรเองครับ
อ๋อ ไม่ใช่เหรอวะ
ใช่แต่แค่ผมเปลี่ยนเสื้อผ้าแบบอาจจะหล่อขึ้นนิดหน่อย
พี่ไห่ต้องเข้าไปเลยวะพี่
อ๋อ น่าจะลงไปรอได้เลยนะครับ
มีขับอื่นมายังครับนอกจากเอารอ
เออ ไม่รู้เหมือนกันครับเพิ่งมาเหรอผมเพิ่งมาเลย
อ๋อโอเคครับพี่ไห่
ฮะ เพชรว่างเข้ามาแล้ววันนี้
อ๋อใช่ครับ เข้ามาก็เจอเรื่องเลยครับเนี่ย
อ๋อ เรื่องอะไรอะครับเนี่ย
เรื่องเศร้านิดหน่อยครับ
เรื่อง
ใช่เหรอ
เรื่องเอาลองไง
ใช่ผมเศร้าเลยเนี่ยตอนเนี้ย
เอาเหรอ
ไม่เศร้า
เฮ้ยบอสบอสอันนี้เรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่งนะครับบอสโชคดีครับบอส
ครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวรีบตามไปนะครับ
ครับ ครับผม ครับอ๋อเดี๋ยวผมไปแล้วครับไปจากโลกผมไปแล้วครับ
อ้าวบินเหรอคะ
ใช่ครับ
เจอกันครับพี่ไฮ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณจะไปบินที่ไหน
ผมไปคนเดียวได้ไม่เป็นไรคุณ
ไม่เอาไปด้วยได้ไหม ยังคุยไม่จบเลยอ่ะเออเราคุยด้วยเหรอ ยุงกัดอะข้างนอกอะ เพชรยุงกัดคะ
ไม่ถ้าเกิดคุณขึ้นมามันก็กัดอยู่ดีกระจกผมแตก
คุณโดนยุงกัดอยู่เหรอตอนเนี้ย
ใช่คันด้วยเนี่ย
เดี๋ยวเกาให้นะ
ไม่เอาอ่ะ
เอามาคุยกันเคลียร์กันให้รู้เรื่องก่อนสิ
ก็รู้เรื่องแล้วไงก็คือคุณเออก็ไปคุยกับพี่คนนั้นแล้วผมก็เป็นเพื่อนคุณ
ที่เรา <coughs> อ่าแล้ว คุณเป็นคนคุยให้ได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้แล้ว
แล้วที่บอกว่าไม่เข้ามาเจอ แล้วมีคนคุยเลยเหรอคือยังไงอะ
ผมก็อาจจะพูดไปงั้นแหละ
พูดไปงั้นแหละเหรอ
เอ้ยกูน่าจะเป็นคนพูดเก่งๆนะ
นี่เหรอครับตกลงกันพรุ่งนี้ได้ไหม
ได้โอเคครับ แต่จริงๆแล้วเรื่องนี้คุณไม่ต้องมาถามผมก็ได้นะเว้ยถ้าเกิดว่าคุณโอเคอะ
ต้องถาม
ไม่ถ้าคุณโอเคกับเขาคุณก็แค่คุยกับเขาไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย
ต้องถามดิ
ทำไมอะ
จริงๆมันมีลำดับขั้นอยู่อ่ะ
มีด้วยเหรอของแบบเนี้ย
ใช่ ฮะ
ลำดับขั้นคือยังไงอะ
หมายถึง ลำดับขั้นคำถามไง
แปลว่ามันมีถามลึกกว่านี้อีกเหรอ
มีถามลึกกว่านี้อีก แต่ว่าคือพูดปุ๊บคือถ้าเราเป็นเพื่อนสนิทกันจริงๆอะ เราก็สามารถพูดได้ทุกเรื่องแล้วแบบไม่ต้องกลัวว่าเพชรจะมองด้วงเหี้ย
เอางั้น
แต่แค่ตอนวันนี้มันไม่มีเวลาไง
อ๋อโอเคงั้นเอาเป็นว่าพรุ่งนี้ค่อยมาคุยกันก็ได้คุณ ก็คิดง่ายๆแค่ว่า ยังไงอะ ไม่เอาเดี๋ยวไปแล้ว
ยังไงอะ
อ่ะคุณขึ้นรถมาดีกว่าผมจะไปบินละ เฮ้ยจะมัน double lock คืออะไรอ่ะอ๋อ แล้วคุณจะกลับมานี่ยังไงอะ
ได้กลับได้
คุณคาดเข็มขัดด้วยครับ
เอามันไม่ได้ค่ะเหรอครับ
ปากเขาน่าจะของผมนะ
โอเค
คุณผมไปแล้วนะ
โอ้ยปวดหัว
คุณจะบ่นผมทำไมเอางี้คุณคิดง่ายๆเลยคุณอยากให้ผมเป็นอะไรอ่ะแล้วค่อยมาตอบผมพรุ่งนี้โอเคป่ะ
อยากให้เป็นอะไรเหรอ
ใช่
อ่ะฮะเราเป็นได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งเหรอ
ก็คุณค่อยมาบอกผมพรุ่งนี้ไง
โอเค
แล้วผมก็จะบอกคุณพรุ่งนี้โอเคป่ะ
เออไปเถอะกลัวเพชร
กลัวอะไรอ่ะ
พูดแรงก็ป่ะ
ก็แรงอยู่อ่ะ อย่าร้องแล้วกัน
เอาไงอะอยากไม่อยากร้องอะ
เดี๋ยวอุดปากเดี๋ยวอุดปาก
อุด ไอ้เพชร
ไปแล้วครับ
ครับเจอกันพรุ่งนี้ครับ
ได้บ๊ายบาย
บายบาย
ปิ๊งปิ๊งนะ